เมื่อหลิวอาจารียาได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ก็ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ สำหรับข่าวลือเป็นภรรยาน้อยเจ้าของค่ายที่ตัวเองนับถือเหมือนพ่อแท้ๆ เพราะให้กำเนิดเกิดขึ้นในวงการลูกทุ่งทุกเสียงลือที่เกิดบังคับใครให้เชื่อไม่ได้ ทำได้เพียงปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ในระหว่างที่กำลังพีคพีคอยู่นั่นเองก็มีข่าวสกัดพีคออกมาว่าหลิวเป็นเมียน้อยเจ้าของค่าย ใช่คือเขาคงเห็นอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติ เช่นรักคุณพ่อบุญธรรมแบบที่ว่าเป็นพ่อแท้ๆของเราเลย เราไปเดินห้างกับรุ่นพี่ที่ร้องเพลงด้วยกัน มันมีชุดชั้นในขายและเราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็เลยเดินเข้าไปมันกำลังลดราคา โชว์ขึ้นมาว่าป้าตัวนี้สวยเนอะ พี่เขาอยู่ด้วยนะ แต่ด้วยความเราไม่ได้คิดอะไรไงเขาก็อาจเอาไปเมาได้ หลิวอยู่กับป้าแล้วก็พี่เหลียนมาตลอด ก็คือผู้จัดการ คุณแม่บุญธรรม ก็จะมีคนมาเมาว่า เนี่ยสามคนผัวเมียอะไรอย่างนี้ หัวเราะเราก็จะแสดงความรักแบบว่ากอดบ้างหรือนอนตักโดยที่ไม่ได้คิดอะไร เขาก็จะบอกว่าเหลียนนอนตักข้างหนึ่ง หลิวนอนตักข้างหนึ่งเวลาเราไปหลังเวทีมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งถามเราตรงๆเลยว่าเราเป็นเมียน้อยพี่ปอนเหรอหลิวก็บอกถ้าหลิวบอกว่าไม่ใช่พี่จะเชื่อไหม พี่ก็ต้องบอกว่าไม่เชื่อในใจพี่เอาเป็นว่าแล้วแต่พี่จะคิดแล้วพี่ดูไปว่าหลิวใช่หรือเปล่า ตอนนั้นหลิวเครียดหรือพยายามปกป้องตัวเอง หรือมันทำให้รู้สึกมีผลกระทบต่องานไหม ไม่ค่ะ คือถ้างานหลิวรู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่ เครียดไหมมีบ้าง แต่หลิวแค่บอกกับตัวเองว่าปล่อยเขาคิดไปเพราะเขาไม่ได้มาเลี้ยงเรา เขาไม่ได้มีผลอะไร เอาจริงๆ เพราะเรารู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าเราทำหรือไม่ได้ทำ ใช่ค่ะ แล้วในขณะเดียวกันพ่อบุญธรรมซึ่งก็คือเจ้าของค่ายเพลงที่เราอยู่ด้วยเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับข่าวนี้บ้างนะตอนนั้น เขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน ก็ต้องปล่อยมันไป แต่ก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอะไรเป็นอย่างไรแต่ก็คือมันก็เป็นข่าวอันนี้ต้องบอกตรงๆ คือไม่เคยพูดเรื่องข่าวเรื่องพวกนี้ออกสื่อภายนอกเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสื่อภายในวงการลูกทุ่งเท่านั้น ไปที่ไหนคนพูดไหมเมาไหม เมานะคะ ได้ยินรู้แต่ก็ปล่อยไป หลิวโกรธหรือรู้สึกไม่โอเคไหม มันก็มีนะช่วงจังหวะหนึ่งเราบอกกับตัวเองว่าปล่อยเขาไปเถอะจริงๆแล้วในความรู้สึกของหลิวคือหลิวนับถือพ่อบุญธรรมคนนี้เหมือนกับเป็นพ่อแท้ๆเลยเพราะว่าเป็นเหมือนพ่อที่แบบให้กำเนิดในวงการใช่ค่ะให้กำเนิดในวงการบันเทิงและพี่เหลียนก็เหมือนเป็นคุณแม่บุญธรรมภรรยาของคุณพ่อก็เหมือนเป็นแม่ของเราเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนเป็นพ่อแม่ลูกนั่นแหละเพราะเขาดูแลเราอย่างดีคือหลิวโชคดีอย่างหนึ่งคือพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมาแต่ว่าตายายเลี้ยงมาแต่พอเรามาอยู่กรุงเทพมหานครก็จะมีป้ากับพี่เหลียนที่เป็นเหมือนพ่อแม่เราหลิวก็เลยรู้สึกว่าหลิวไม่เคยขาดอะไรตรงนี้เลยหลิวมีครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งครอบครัวรู้สึกรักเราด้วยความจริงใจ